สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้นะครับก็วันที่ 3 สิงหาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมเอาแนวทางฮานอยนะครับตำนอย 3 รอบมาแบ่งปันให้กับสมาชิก FC ทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับแนวทางของวันนี้นะครับ อาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe ช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับผมแนวทาง ดีๆ แนวทางเด็ดๆในคลิปต่อไปนะครับผม และใครที่สนใจ อยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับกับอาจารย์หมีพาเฮงนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แจ้งน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มนะครับผมเนาะลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนะครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนเข้าไป นะครับผมแล้วก็พิมพ์แจ้งน้องแอดมินเนาะนะครับอ่ะเมื่อวานนี้นะครับผลงานเมื่อวานก็ยินดีด้วยอีกเหมือนเดิม นะครับเนาะนะครับผมใครติดตามก็จะรู้ดี นะครับผมยินดีด้วยนะครับกับสมาชิกท่านใดที่ติดตามแนวทางตำนอยนะครับเมื่อวานนี้อ่ะแตกตัวไหนเข้าตัวไหนเข้าไปกอดูย้อนหลังเอาก็แล้วกัน นะครับว่ามันเข้าตัวไหนมันแตกตัวไหนนะครับผมไปกอดูในคลิปย้อนหลังเอาเด้อนะครับอ่ะ วันนี้นะครับ มาแจกเหมือนเดิมก็ตามสูตรนี้เลยนะครับผม เนาะ วันนี้นะครับฟัน4กับ7วันนี้ฟัน4กับ7นะครับสายรูดครับรูด2ตัวนี้เลยนะครับ4กับ7นะครับผม เจาะ40นะครับ42 46 48 71 73 75 79นะครับ3ตัวครับ348 075 348 075นะครับ2ตัวที่ชอบนะครับ2ตัวที่เน้น48กับ75 48กับ75นะครับวันนี้2หางนี้นะครับที่ชอบเนาะ อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับ มีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับผมให้สมาชิก FC ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์เอามานำเสนอนะครับมันก็เป็นเพียงสูตรเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้น นะครับชอบค่อยตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ขอให้สมาชิก FC ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางวันนี้เนาะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกๆคน เจอกันในคลิปต่อไปปังๆเด้อสวัสดีครับ